เนี่ยค่ะ พริกต้นนี้แดงมากๆเลยค่ะ เห็นบ่นี่ อ่อนซ้อนค่ะ เฮาก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าต้นนี้ค่อนข้างที่จะแดงเยอะเลย ถามว่าเก็บไปยังรอบหนึ่ง เก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง เห็นกันบ่คะนี่ เดี๋ยวจะมาเด็ดให้เพื่อนๆได้เห็นเลย เนี่ยค่ะ อันนี้บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะคะนี่ เพราะว่าเราซื้อจาก เพราะว่าปลูกจากเมล็ดพันธุ์ ขอโทษขออภัย ปลูกจากเมล็ดพันธุ์ที่ว่าแม่เพิ่นส่งมาให้จากเมืองไทยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง เพราะว่าปลูกสามพันธุ์ มีพริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกช่อที่ปลูกค่ะ นี่พริกอันนี้พริกบ้านเฮาซั่นน่ะ ก็ค่อนข้างที่จะดกอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวปีหน้าเก็บต้นนี้ไว้ เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกอีกค่ะ พริกที่เฮาปลูกใส่กระถางเนี่ย สามารถเก็บได้เกือบ 2 ปี 3 ปีนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดต้นให้สาวเรื่อยๆนะคะ เป็นสาวนั่นเอง ก็สามารถปลูกเก็บกินได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกใส่กระถาง แล้วก็มีจานรองค่ะ ที่เราเก็บกะได้พอกินอยู่ค่ะ 2-3 มื้อพุ้นล่ะค่ะ เป็นเดือนพุ้นล่ะค่ะ นี่ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ นี่ เห็นผลผลิตเจ้าของแล้วก็อ่อนซ้อนค่ะ นี่ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ หรือว่ามีสวนสำหรับปลูกผักนี่ค่ะ เฮาปลูกกินเองเนี่ยค่ะ ก็พอได้ประหยัดตังค์ค่ะนี่ หรือว่าคนมักปลูกผักนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ